สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูการเปลี่ยนแผงคอยล์ร้อนนะครับ ของ Samsung โครงเหล็กนะฮะ ตัวนี้เป็นขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ ตัวนี้รหัสเขาจะเป็น เอ อาร์ สิบแปด เจ ซี เอฟ เอ็น คิว ดับเบิลยู เค เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ขนาดกระแสไฟฟ้าก็กินที่ เจ็ดจุดสอง แอมป์นะครับ มาดูแผงด้านหลังนะครับ ตัวนี้โครงก็จะเป็นแผงอลูมิเนียม อ่า ตัวนี้การรั่วนะฮะ จะเห็นว่าจะมีคราบน้ำมันคอมเพรสเซอร์ที่ออกมานะครับ จากการรั่วนะฮะ แล้วก็ปนกับฝุ่นละอองด้านนอกนะฮะหลังจากที่เรารู้จุดรั่วของแผงแล้ว ต่อไปเราก็จะทำการรื้อนะครับ ตัวแอร์ออก เพื่อจะทำการเปลี่ยนนะครับทำการถอดโครงด้านบนด้านข้างออกให้หมดนะครับ รวมทั้งชุดสายไฟมอเตอร์พัดลมคอยล์ร้อน จนเหลือแต่แผงนะฮะ กับคอมเพรสเซอร์ที่ยังวางไว้อยู่ ที่ยังไม่ได้ถอดนะฮะ นี่ครับ ร่อนจ้อนเลย เดี๋ยวมาดูกันชัดๆอีกรอบนะฮะ แผงคอยล์ร้อนภายในด้านในนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีคราบน้ำมันเหมือนกันที่อยู่ด้านใน ตัวนี้ชัดเจนนะครับ ตัวนี้ หลังจากนั้นเราก็จะทำการตัดแผงนะครับ ออกจากตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ อันนี้เป็นด้านขากลับนะครับ ด้าน low ตัดออก เรามาดูความยาวของแผงเดิมนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า นิ้ว ประมาณ เก้าสิบ เซนนะ ส่วนความสูงของแผงจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม นิ้วนะครับ ตัวนี้ มาดูแผงใหม่นะครับ แผงใหม่ที่เราเตรียมมานะครับ ความยาวที่เราวัดได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า นิ้วนะครับ ส่วนความสูงก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้ว ก็จะสูงกว่าของเดิมประมาณ หนึ่ง นิ้วนะ จากนั้นก็จะลองเทียบขนาดมุมโค้งของแผงนะครับ ว่าสามารถที่จะนำมาติดตั้งได้ไหมครับ ก็จะเห็นได้ว่าโค้งรับรูปพอดีนะฮะ ทั้งแผงอลูแล้วก็แผงทองแดงฮะ มีความโค้งเท่ากันมาดูในส่วนของความสูงนะฮะ ที่บอกว่ามันเกินไปหนึ่งนิ้วนะฮะ ก็จะเห็นว่ามันแผงทองแดงนี่จะสูงกว่านิดนึงนะฮะ แต่ถ้าเราดูจากมุมมุมด้านขวาของแผงอลูนะก็จะเห็นว่ามันเท่ากันนะครับ ในส่วนของฐานแอร์เราก็จะทำความสะอาดนะฮะก่อนที่จะนำแผงชุดใหม่ มาวางลงที่โครงนะฮะ มาดูแผงใหม่พร้อมกันนะครับ ชุบ นี่ฮะแกะสดๆใหม่ๆนะครับ นี่ดูด้านหน้าก่อนนะครับแผงนี้ขาวโจ๊ะอะไรนะฮะตัวนี้ ทองแดงใหม่ๆแดงๆนะฮะ สดๆนะฮะเพิ่งแกะออกจากเตา มาดูด้านหลังกันครับ นะฮะด้านหลังก็จะประมาณนี้ จากนั้นก็จะนำแผงมาวางเทียบขนาด กับฐาน ยึดฐานแอร์นะครับ เพื่อ ดูระยะที่เราจะวาง ห้องกั้นคอมเพรสเซอร์นะฮะ เราก็จะใส่เพจกันน้ำนะครับด้านในแล้วก็ ดูว่าสามารถใส่ด้วยกันได้ไหม จากนั้นก็จะ mark จุดยึดนะครับ ตัว เฟรมของ แผงเก่านะครับเข้ากับตัวแผงใหม่ ตอนนี้แล้วก็ ประกอบเป็นรูปร่างแล้วนะครับก็คือยึดยึดเฟรมกั้นห้อง เข้ากับแผงแล้วก็เฟรมแอร์นะครับเข้ากับแผงคอยล์ร้อนละ จุดยึดแผงก็ยึดทั้งหมดแล้วนะครับ งานต่อไปก็เป็นการเข้าระบบนะครับเข้าระบบท่อแอร์ ต่อไปก็จะเป็นการเตรียมท่อนะครับเพื่อที่จะเชื่อมต่อเข้ากับคอมเพรสเซอร์นะครับท่อแอร์นะฮะ ตอนนี้ก็เตรียม ไนโตรเจนนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น การเชื่อมท่อแอร์นะครับเข้าระบบคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็จะมีท่อทางด้าน low นะครับขากลับ กับทางด้านอัดที่เป็นฝั่ง cap tube นะครับที่ต้องเชื่อมต่อเข้าใหม่ ก็จะทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับ
มันจะอยู่เปล่า
เพราะมันจะมีแรงดันลงมาด้วยไง อยู่ปะ โอ้ เดี๋ยวมัน โอเค เสร็จแล้ว
อ๋อ
เก็บดำอ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการเช็ครั่วอีกครั้งหนึ่ง ด้วยไนโตรเจน ใช่ไหม
อืม เราก็ปิดปิดสอนก่อนใช่ไหมเพื่ออัด
ปิดปิดตรงนี้ก่อน ปิดวาล์วท่อส่งก่อน แล้วก็อัดตรงนี้ ทีนี้เราก็จะ เทสรั่วอีกครั้งหนึ่งครับด้วยไนโตรเจนนะครับจุดที่เราเชื่อมต่อ บริเวณที่เราสงสัยว่า รั่วไหมอะไร เดี๋ยวเราจะปรับ แรงดันไปที่สองร้อยนะครับ
นี่มาตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ ช่างทำงานดีหรือเปล่า มีแผนก คิว ซี ด้วย
ถังเช็ครั่วเลย ตามข้อต่อ รั่วไหม เช็ค service valve ด้วย มีแรงดันรั่วออกมาหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวก็ผ่าน ก็เสร็จเรียบร้อย
นี่เดี๋ยวเตรียมชิ้นส่วนประกอบนะคะ ตัว แผงวงจรนะคะ แล้วก็มอเตอร์ เดี๋ยวเอาใส่ลงไปเลย ตอนนี้ช่างก็เช็ครั่วในไนโตรเจนแล้วนะคะ ก็ไม่มีจุดรั่ว การเชื่อม ตามจุดต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวถอดสายไนโตรเจนแล้วก็เดี๋ยวจะประกอบ ฝาโครงของแอร์นะคะ
ติดเลย ก็งานเปลี่ยนแผงคอยล์ร้อนนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ หลังจากนี้เราก็จะเตรียมไปส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ